น้องไฮครับจะไปไหนครับเนี่ยเรา
บีช
ดูฟีดแล้วมีอะไรอีกครับ มีอะไร มีตัวอะไรครับ
โทเลต
ฮะ
โทเลต
อ๋อแล้วมีอะไรอีกครับ
โทเลต
แล้วมีอะไร
โทเลต
โทโทมีไหม
มีโทโช
shark อะ shark มีไหม
มาจากมี
โอเคเราไปก่อนครับบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ จะกลับ
วันนี้จะไปดูอะไร
อิมพีเรียน
ระยอง
ระยอง
อควาเรียม
ข้อเหลี่ยม
จะไปยัง
เอามาแล้ว
เย่
พร้อมเดินทางพร้อมเดินทาง พร้อมเดินทาง
เย่ ถึงแล้วนะคะเนี่ยพี่ฮัลโหล ที่นี่ที่ไหนคะ
ถึงแล้วค่ะ
ที่ไหนคะ
คือที่นู่น
ระยองระยองอะไรคะ
ระยองที่นี่ ระยองอันไหน
ระวังรถนะ นู่นไปดูฟิตนู้นเร็ว เห็นฟิตยังเฮ้ยอะไรครับอะไรครับ โอ้ ฟิตตัวใหญ่ เฮ้ยพี่ฮัลโหลไม่ปีนไม่ปีน เฮ้ย ฟิตเปล่าน้องไฮ ใช่ฟิตป่ะครับ ไปเราเข้าไปดูข้างในกัน ไปน้องไฮเข้าไปดูข้างในกันครับ อุ้ย มีอะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องไปซื้อบัตรก่อนค่ะพี่ฮัลโหล มาเข้าไปก่อนเลยเข้าไปก่อนเลยไม่ อายุเกิน หกสิบ นี่ของผม เอ๊ะอย่างนี้ไม่ต้องตรวจนะดูรู้นะ <laughs> กุ้งมังกร อุ้ยนี่ตัวอะไรพี่เหรอกุ้งมังกร
พี่โหลกุ้งอ่ะเขาเรียกอะไรกุ้งอ่ะ นี่ นี่สมอเรือนี่ไหมสมอเรือ เออพี่โหลนี่ไงสมอเรือลูกที่พี่โหลว่าเป็นโจรอ่ะจริงๆแล้วไม่ใช่โจร จริงๆแล้วเป็นสมอเรือเพื่อจะให้เรือเรือจอดนี่
เฮ้ย
ตกใจตกใจ
ใหญ่ยากลัวครับ อืม อืม โอ้โห พี่ฮัลโหล
อุ้มแล้วแหละ
นีโม่ โอ้ เป็นไง โอ้โหสวยไหมคะ ตัวอะไรครับ ฟิตป่ะครับ โอ้
ย่าอุ้มดูแป๊บเดียว
ครับ
กลัวไหมครับ ไม่
โอ้นี่นี่นี่ เห็นไหมคะตัวอะไรคะ ตัวใหญ่นี่นี่ โอ้ ตัวใหญ่
ปลากระพง
มีปลาอะไรปลาเก๋าระวังนะ เดี๋ยวโดนนะระวังนะ ปลาเก๋าอยู่ไหนปลาเก๋านี่ปากใหญ่ๆ
แม่ลูกปลากระพง
ปลากระพงนี่ย่าบอกปลากระพง โอ้ โอ้ระวังนะเดินระวังระวังค่ะระวัง โอ้ ไปปล่อยเดินเลย ไปเดินมั่งครับตรงนี้จะเห็นอยู่ โถโถตัวใหญ่ เฮ้ย
เสียงดัง
เฮ้ย
โอ้ยเสียงดัง
ตัวอะไรครับ
มาแล้วมาแล้วนู่นมาดูนู่นมา
โอ้
อันนี้เขาเรียกโทโททะเลไม่ใช่โทโทน้ำจืดครับโทโททะเลอยู่ไหมสีเขียว เฮ้ยช้างช้าง
เฮ้ย
ตกใจตกใจ
ใหญ่ กลัวครับ
ว่ายน้ำ
นี่แถวนี้ก็มีมั้ยมีเปล่าไม่รู้ เฮ้ยเราเห็นไหมคะ โอ้นี่ใกล้ๆเลย ปลาอะไรเอ่ย
อย่าไปจับที่มีไฟเดี๋ยวไฟดูดเอา น้องหายนู่นน้องหายนู่น
นี่เหรอ
ที่ชาร์ก
นี่ shark แล้วเนี่ย
อะไรเนี่ย
ปลาฉลาม แต่ไม่รู้ว่าฉลามอะไร อ่า ได้เริ่มได้ เห็นไหมคะ เห็นโทโต้ไหม อืม เดี๋ยวเราจะไปแล้วเราจะกลับแล้วนะ bye bye โทโต้ก่อนไหม bye bye โทโต้น้องไฮ bye bye น้องไฮ bye bye โทโต้ก่อนครับ นู่น โอ้ กลับหรือยัง กลับหรือยังคะ bye bye ก่อน bye bye